ดับเบิลยู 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 ดอท s-amulet ดอท คอม ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับ ผมทนายชาติ ราชครู มารายงานตัวเหมือนเช่นเคยครับ ว่างเว้นจากภารกิจก็มาคิดทำคลิป สำหรับคลิปนี้จะเสนอวัตถุมงคลเกี่ยวกับเครื่องรางมหาเสน่ห์อีก ว่าถึงเครื่องรางมหาเสน่ห์เนี่ยนะครับ หลายๆท่านก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมหาเสน่ห์ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นประเภทหญิงเกี้ยวชายชายเกี้ยวหญิง เป็นเสน่ห์ทางชู้สาว ทางเมตตามหาเสน่ห์ทางรักๆใคร่ๆ ซึ่งนั่นก็ถูกต้องครับ เป็นวัตถุมงคลเป็นเครื่องรางแบบนั้นนั่นแหละเครื่องรางมหาเสน่ห์ แต่สิ่งหนึ่งที่แฝงในเครื่องรางมหาเสน่ห์ก็คือเมตตามหานิยม เมตตามหานิยมนี่จัดเป็นอิทธิคุณทางด้านเมตตามหาเสน่ห์อีกประเภทหนึ่ง มหานิยมก็คือเป็นที่นิยมชมชอบ เป็นที่รักใคร่ เป็นที่เคลิบเคลิ้ม รักใคร่ไหลหลง เป็นที่หมายปองต้องตาต้องใจแก่ผู้พบเห็น ดังนั้นเราจึงอาศัยอิทธิคุณทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ให้กลายเป็นเมตตามหานิยมในการทำมาหากินในด้านของเมตตาค้าขาย เปิดร้านเปิดช่อง เปิดร้านเปิดรวง หรือว่าทำธุรกิจให้บริการห้างร้านต่างๆ คุณจะเปิดร้านค้าขายขายอาหาร ขายเสื้อผ้า หรือว่าจะขายของกินของใช้ของแห้ง ของชำ ขายผลิตภัณฑ์ใดๆนานาชนิด ก็ต้องอาศัยเมตตามหานิยมนี่นำหน้า หรือว่าคุณจะเปิดร้านทำธุรกิจบริการร้านนวด ร้านเปลี่ยนถ่ายอะไหล่รถยนต์ศูนย์อู่ซ่อมรถอะไรต่างๆเนี่ยแหละครับ เมตตามหานิยมเมื่อเมตตามหานิยมแผ่สารซ่านเซ็นไปแล้ว คนก็จะให้ความนิยมชมชอบนะ มีความอยากจะมาเป็นลูกค้าพูดกันปากต่อปากนะ พูดกันไปเรื่อยๆปากต่อปากร้านนี้ดี อ้าวกลายเป็นเมตตามหานิยมแก่ผู้พบเห็นโดยทั่วไป เขาก็อยากมาซื้อ อยากมาใช้บริการนี่แหละครับ คุณวิเศษด้านหนึ่งของเมตตามหาเสน่ห์คือเมตตามหานิยมหลายๆท่านเช่าวัตถุมงคลประเภทเมตตามหาเสน่ห์ไป ก็ถามว่าเอ๊ะ ท่านก็อายุมากแล้ว บางคนบางท่านก็มีครอบครัวแล้ว ท่านก็บอกว่านี่ทนายชาติ ผมใช้ทางด้านเมตตามหานิยม อ้าว เอาเมตตามหานิยมมาใช้แทนเมตตามหาเสน่ห์ เพราะว่าผมค้าขายช่วงนี้ค้าขายของเงียบ มีท่านที่ เช่าวัตถุมงคลไปนะครับหลายรายเลยแล้วท่านก็ feedback กลับมาว่าวัตถุมงคลที่นำเสนอหรือว่าแนะนำในคลิปเนี้ยที่ท่านถูกตาต้องตาถูกใจเนี่ย เป็นชิ้นใดเป็นสิ่งใดของหลวงปู่หลวงพ่อรูปใดๆก็เถอะถ้าผมแนะนำแล้วท่านก็มักจะให้ความเชื่อถือแล้วก็เช่าหาบูชาไปเมื่อท่านเช่าหาบูชาไปท่านก็กรุณาเขียนมาบอกหลายท่านหลายต่อหลายท่านเลยครับเขียนมาบอกมาเล่าถึงประสบการณ์ว่าเออได้ไปแล้วค้าขายของดีเมื่อก่อนก็เคยขายอยู่ได้เท่านี้สมมุติขายเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้เท่านี้ชามเท่านั้นชาม พอได้วัตถุมงคลไปได้ตะกรุดอันนี้ไปของหลวงพ่อองค์นั้นองค์นี้อ้าวขายดีขึ้นมากลับขายดีขึ้นมาชนิดหน้ามือเป็นหลังมือครับ วัตถุมงคลทุกชิ้นที่ผมแนะนำ ก็จะเป็นวัตถุมงคลที่คัดสรรเลือกสรรมาแล้วอย่างที่ผมเคยบอกแหละครับเงินท่านแท้พระท่านก็ต้องแท้พระแท้นี่แน่นอนแท้อยู่แล้วเงินแท้ต้องซื้อพระแท้แล้วของวัตถุมงคลที่นำเสนอทุกชิ้นเนี่ยเป็นของแท้จริงส่งตรงจากวัดทั้งนั้น ยิ่งไปกว่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าเราทำการบ้านให้ท่านผมทำการบ้านให้ท่านในฐานะที่ผมเคยเดินเส้นทางนี้คลุกคลีตีมงอยู่กับพระเกจิอาจารย์ตำรับตำราเลขยันต์ต่างๆพอรู้พอเห็นบ้างการสร้างวัตถุมงคลใดๆสร้างแล้วมีความเข้มขลังอันนั้นขลังกว่าอันนี้อันนี้ดีกว่าอันนู้นอะไรแบบเนี้ยผมก็พอรู้บ้างพอรู้ก็ใช้ความรู้พวกนี้ให้เป็นประโยชน์ใช้ให้เป็นประโยชน์ก็คือว่า หาเสาะหาครูบาอาจารย์ดีเสาะหาพระเกจิอาจารย์ดีท่านผู้มีเวทวิทยาคมท่านผู้มีพลังจิตรานุภาพสูงท่านผู้ได้ศึกษาตำรับตำราวิชาการต่างๆมาอย่างแท้จริง นะเสาะหาเพื่อต้องการนำของดีมาช่วยเหลือท่านนะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตท่านก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงชนิดหน้ามือเป็นหลังมือหรอกครับได้ไปวันนี้พรุ่งนี้ถูกหวยเลยสี่สิบล้านห้าสิบล้านหกสิบล้านโอ้ถ้ามีวัตถุมงคลอย่างนั้นผมเก็บไว้เองดีกว่าไม่ได้ให้ท่านเช่าก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงชนิดหน้ามือเป็นหลังมือแต่จะเปลี่ยนแปลงชนิดไปได้เรื่อยๆ คนเราชีวิตเราเนี่ยไม่ใช่ว่าวันนี้อยู่พรุ่งนี้ตายมะรืนนี้ เสียชีวิตหรือว่าอาทิตย์หน้าฉันไม่อยู่แล้วนะไม่ใช่ชีวิตมันต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆดังนั้นดีก็ต้องดีให้มันตลอดค่อยๆพลิกฟื้นบางคนเนี่ย เคยเล่าให้ฟังเคยเล่าให้ผมฟังว่าโอ้ก่อนได้วัตถุมงคลโอ้ทำอะไรทำมาค้าไม่ขึ้นเลยทำอะไรก็ติดๆขัดๆอ้าวผมก็พิจารณาดูโอ้ท่านนี่มีบุญเก่าก็พอมีแต่กรรมเก่านี่ก็เยอะเหมือนกันนะดังนั้นก็คล้ายๆกับกับว่าท่านเนี่ยเป็นคนไข้เป็นคนไข้อาการหนักพอสมควรนะครับได้ยาดีแล้วก็ไม่ใช่ว่าพอฉีดยาพอกินยาดีไปปุ๊บจะเดินเหินได้เลยจะวิ่งได้เลยจะมีกำลังวังชาได้เลยจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บได้เลยก็ไม่ใช่ได้ยาดีนะก็ต้องเป็นยาที่ไม่แรงด้วยนะจากร่างกายที่เพียบแป้เนี่ยก็จะค่อยๆพลิกค่อยๆฟื้นฟื้นขึ้นมาเป็นลำดับลำดับฟื้นขึ้นมาเป็น step step นะจะค่อยๆพลิกฟื้นแล้วก็จะค่อยๆแข็งแรงเองนี่ต้องเป็นอย่างนี้ครับวัตถุมงคลดี จะต้องช่วยเหลือท่านใน ชีวิตคือตลอดไปนะตลอดไปเลยเรื่อยๆเลย บางทีกรรมเก่าเยอะอ้าวก็ค่อยๆพลิกฟื้นพลิกฟื้นแบบไหนล่ะอ้าวก็กรรมเก่าไม่มาตัดไม่มาลอนก็คือไม่ได้แย่ลงกว่าเดิมแต่ก็ยังไม่ดีทันตาเห็น ไม่ได้แย่ลงกว่าเดิมนี่ถือว่าดีแล้วนะเพราะว่าบางทีกรรมเก่าท่านเยอะเหมือนบอกเนี่ยโอ้โหกรรมเก่าเยอะนี่บางทีมันลิดมันรอนมันปิดบังกุศลและจิตปิดบังสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งวิเศษต่างๆที่จะพึงเกิดพึงมีก็ปิดบังเอาไว้นะยังไม่ให้สิ่งเหล่านั้นให้ผลเพราะฉะนั้นกรรมเก่าเยอะอ่ะบางทีได้ของดีไปก็ทรงตัวก่อนอารมณ์ทรงตัวฐานะทรงตัวความเป็นอยู่ทรงตัวก่อนจากนั้นท่านทำกรรมใหม่เสริมบ้างละกรรมเก่าให้ผลน้อยลงมาลิดมาลอนท่านน้อยลงบ้างละคราวนี้แหละครับวัตถุมงคลดีชีวิตดีก็จะช่วยส่งช่วยเสริมท่านก็จะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ครับวัตถุมงคลดีๆก็จะต้องเป็นลักษณะช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปตลอดชีวิตของท่านอ้าวแล้วสิ่งที่จะขออนุญาตพูด พูดต่อไปก่อนที่จะเกริ่นกล่าวถึงวัตถุมงคลสำคัญประจำคลิปนี้ก็คือว่า ความดีของวัตถุมงคลทุกชนิดที่ทนายชาติราชครูนำมา เรียนท่านนำมาเสนอท่านนำมาให้ท่านได้รับได้รู้คุณงามความดีความศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงความมีพลังพลังพุทธคุณพลังอิทธิคุณต่างๆนานานี่ขอยกขอถวายเป็นคุณงามความดีเป็น บารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อประจำวัดนั้นๆประจำวิชาสรรพเวทสรรพมนต์ของวัตถุมงคลชิ้นนั้นๆขอยกถวายครับยกถวายให้ด้วยความจริงจังจริงใจเลยทีเดียว พระเครื่องดีวัตถุมงคลดีก็จะต้องดีที่พระเกจิผู้ทำการสร้างทำการปลุกเสกดีนะแล้วตัวท่านผู้นำไปใช้เป็นคนดีด้วยสิ่งดีก็จะเสริมกันความดีก็จะเสริมกันดังนั้นถ้าท่านมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ว่าจะใช้วัตถุมงคลใดๆที่ทนายชาติราชครูแนะนำหรือวัตถุมงคลใดๆซึ่งไม่เกี่ยวกับผมเลยแต่ว่ามีวัตถุมงคลขององค์เนี่ยคลิปเนี่ยดีมากเลยของวัดเนี่ยพอได้มาก็ชีวิตดีขึ้นได้โปรด ได้โปรดทำบุญทำทานเพื่อช่วยส่งเสริมชีวิตท่านเองแล้วก็ได้โปรดระลึกนึกถึงระลึกนึกถึงคุณระลึกนึกถึงความมีเมตตาของหลวงปู่หลวงพ่อเจ้าของตำรับตำราเจ้าของวัตถุมงคลชิ้นนั้นๆอ่าระลึกนึกถึงท่านกราบท่านด้วยความเลื่อมใสศรัทธานี่แหละครับ นี่คือเคล็ดลับแล้วคุณผู้ชมก็ลองสังเกตดูไม่ทิ้งครูบาอาจารย์นับถือจิตใจส่งตรงถึงครูบาอาจารย์แล้วก็ลองสังเกตดูวัตถุมงคลชิ้นนั้นๆจะยิ่งเพิ่มอิทธิคุณให้กับคนผู้ชมคุณผู้ฟังเพิ่มขึ้นไปอีกอันนี้เรื่องจริงครับเรื่องจริงแท้แน่นอนเลยทีเดียวดังนั้นขออนุญาตย้ำสักนิดหนึ่งครับอย่าลืมคุณของครูบาอาจารย์ อย่าลืมคุณของครูบาอาจารย์และหมั่นทำบุญให้ทานอย่างน้อย ตักบาตรใส่บาตรพระอย่างน้อยอ่ะบริจาคห้าบาทสิบบาท ให้กับสาธารณกุศลสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนหรือว่าวัดวาอารามที่อะไรต่างๆห้าบาทสิบบาทแบงค์ยี่สิบก็ได้ยี่สิบบาทหนึ่งใบทำบุญไว้บุญต่อบุญครับนี่เรื่องนี้ยืนยันของจริงเราเป็นคนอยู่ในฝ่ายพุทธศาสนาบุญกุศลนี่แหละครับจะต่อความดีจะต่อชีวิตเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเชื่อผมเชื่อทนายชาติราชครูแล้วชีวิตจะดีขึ้นทุกคนครับสำหรับวัตถุมงคลที่จะนำเสนอคุณผู้ชมในคลิปนี้คือเครื่องรางช้างผสมโขงของหลวงพ่อเงินขันติโกแห่งวัดถ้ำน้ำอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับหลวงพ่อเงินขันติโกเนี่ยท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ลูกทุ่งซึ่งมีเวทวิทยาคมสูงเก่งกล้ามากผมทนายชาติราชครูเนี่ยให้ความเคารพนับถือเลื่อมใสท่านมาอย่างช้านานเลยทีเดียวนี่ท่านอยู่เบื้องหลังอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผมเหมือนกันนะถ้าจะว่ากันไปจริงๆแล้วก็ช้างผสมโขงของท่านเนี่ยเป็นวัตถุมงคลซึ่งแรงทางด้านเสน่ห์เมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมเหตุว่าท่านอ้างเอาคุณวิเศษอ้างเอารูปเอานามของช้างพญาฉันทันพญาช้างนี่แหละครับซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่มีความองอาจมีความมโหฬารนะช้างเป็นพญาสัตว์หนึ่งในสี่มีความองอาจที่ว่าองอาจก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยก็เคยเสวยพระชาติเป็นช้างแม้แต่ครูบาอาจารย์องค์สำคัญในสายหลวงปู่มั่นภูริทัตตมหาเถระท่านระลึกชาติได้ท่านก็เคยเกิดมาเป็นพญาช้างดังนั้นช้างเนี่ยเป็นสัตว์มงคลเป็นสัตว์ที่อยู่ในฝ่ายเกื้อกูลพระพุทธศาสนาเหมือนกันอ้าวเมื่อพญาช้างซึ่งมีรูปร่างรูปพรรณสันฐานใหญ่โตโอฬาริกนี่แหละครับมาทำการหลงผสมโขลงกันช้างผสมโขงกับช้างผสมพันธุ์กันนี่แหละครับย่อมจะสะเทือนเลื่อนลั่นสนั่นป่ากระแสความรักกระแสความเมตตากระแสสิเนหาย่อมจะใหญ่โตและก็รุนแรงอ้าวรุนแรงและใหญ่โตเทียบเท่ากับความโตใหญ่ของร่างกายช้างว่ากันจริงๆนี่คุณวิเศษด้านนี้ของช้างหลงผสมโขลงนี่ครูบาอาจารย์ครั้งโบราณอาจารย์ท่านรู้คุณวิเศษท่านก็นำมาผูกเป็นพระยันอ้าวมียันช้างผสมโขงทำเป็นรูปเป็นร่างช้างผสมโขงเหมือนกันเพื่ออาศัยคุณวิเศษทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ชนิดหนักหน่วงรุนแรงอย่างที่สุดนี่แหละครับ ช้างผสมโขงหลวงของหลวงพ่อเงินวัดถ้ำน้ำนี่ท่านสร้างท่านเสกตามตำรับตำราโบราณอ้าวหลวงพ่อเงินท่านเก่ง เก่งชนิดที่เรียกได้ว่านายตำรวจระดับมือปราบในสมัยก่อนซึ่งเป็นคู่ปรับอ่าไม่ได้เรียกว่าคู่ปรับสิซึ่งเป็นคู่บารมีกับท่านขุนพันธรักษ์ราชเดชนี่ท่านถึงกับให้ลูกน้องมาเชิญมาเรียกตัวให้ไปเป็นตำรวจเพื่อที่จะสืบข่าวสืบสายต่างๆอ้าวสายพวกโจรก๊กโจรต่างๆอะไรแบบเนี้ยหลวงพ่อเงินท่านผ่านมาหมดตัวท่านก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตแต่เก่งเก่งมากใจเด็ดใจสู้ใจสู้มากเลยทีเดียวครับขนาดว่าพลตำรวจโทประชาบูรณธนิต อดีตนายตำรวจใหญ่ฉายาสิงห์เหนือนี่แหละครับคู่กับเสือใต้คือท่านพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชเนี่ยท่านได้ให้ลูกน้องในสังกัดซึ่งเป็นมือปราบชื่อดังมาตามหลวงพ่อเงินในสมัยนั้นเลยนะสมัยที่หลวงพ่อเงินท่านยังไม่ได้บวชนะมาตามให้มาประจำอยู่ที่จังหวัดนครปฐมเพื่อช่วยราชการอ้าวสมัยก่อนนครปฐมเรานี่ก็ไม่ใช่เบาครับจังหวัดนครปฐมโดยเฉพาะเขตติดต่อสุพรรณบุรีนี่ชุมโจรเยอะนะพวกโจรพวกเจิญอะไรเยอะแล้วนครปฐมในเขตที่ติดกับราชบุรีนี่ก็เหมือนกันเป็นชุมกะลงกะเลียงอะไรแบบเนี้ยมีศัพพเวทวิทยาคมมีวิชาสายขาวสายดำอยู่เยอะอ่ะหลวงพ่อเงินท่านผ่านมาหมดแล้วท่านเดินเส้นทางนักเลงเดินเส้นทางปราบปรามมาจนโชคโชนแล้วล่ะครับเมื่อท่านหันหน้าเข้าวัดเมื่อท่านบวชแล้วเนี่ยเวทวิทยาคมต่างๆก็กลับยิ่งเพิ่มพูนเข้มขลังขึ้นเรื่อยๆท่านก็สร้างวัตถุมงคลโดยเฉพาะวัตถุมงคลที่นำเสนอคุณผู้ชมในคลิปนี้คือช้างประสมโขลงแม้จะเล่านิดหนึ่งนอกเรื่องหน่อยนึงนะครับช้างประสมโขลงที่ผมนำมาเสนอคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นว่านั่นน่ะถุงเดิมเลยถุงเดิมเก่าๆแบบนั้นเลยอันเนื่องมาจากว่าก็มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะในปลายปลายชีวิตของท่านแล้วเนี่ยท่านก็โทรศัพท์มาหาผมถามว่าอ้าวมีธุระจะมาแถวนี้ไหมให้แวะมาหาท่านหน่อยผมก็อ้าวหลวงพ่อ หลวงพ่อมีอะไรจะใช้หรือเปล่าครับหลวงพ่อมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับอ่าท่านก็บอกถ้ามีธุระมาแถวนี้ก็แวะมาหาท่านหน่อยก็เหมือนท่านเรียกตัวละครับเรียกให้ไปหาท่านผมก็ขับรถไปกราบท่านที่วัดถ้ำน้ำนี่แหละพอไปกราบท่านเสร็จท่านก็ชวนคุยคุยเรื่องราวสัพเพเหระ แล้วก็ท่านก็บอกว่าถ้าท่านสิ้นแล้วเนี่ย ให้ช่วยเหลือบูรณะวัดถ้ำน้ำต่อไปด้วยนะลิงมันเยอะอ่ามันจะรื้อวัดข้าพังหมด ท่านว่าอย่างนี้นะลิงมันเยอะ ช่วยดูช่วยดูช่วยแลให้ด้วย ถ้าข้าตายไปอ่ะนี่ท่านพูดเหมือนเป็นลางนะเหมือนจะท่านจะรู้ล่วงหน้าอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนท่านจะรู้ตัวล่วงหน้าหรือว่ามีญาณวิถีใดก็ไม่ทราบได้ แล้วสักพักหนึ่งคุยกันไปคุยกันมาท่านก็เดินเข้าไปในห้องที่ท่านจำวัด สักพักหนึ่งท่านก็กลับมาพร้อมกับบาตรพระบาตรพระนี่แหละครับ ท่านก็ยื่นบาตรให้ผมท่านก็บอกว่าอ้าว ของในบาตรเองเอาไปให้หมดเลย ผมก็บอกอะไรหลวงพ่อก็หยิบมาดูในนั้นก็จะมีวัตถุมงคลต่างๆที่ท่าน สร้างท่านเสกเอาไว้แล้วก็จะมีช้างผสมโขงถุงนี้แหละครับไม่สวยเลยคือที่นำให้คุณผู้ชมดูเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าถ้า search ช้างประสมโขลงของหลวงพ่อเงินเนี่ยที่อื่นสวยหมดที่ผมไม่สวย เหตุที่ไม่สวยเพราะว่าไอ้บาทอ่าเพราะว่าบาทใบนั้นเนี่ยท่านแช่วัตถุมงคลไว้กับน้ำมันชนิดหนึ่งน้ำมันวิเศษชนิดหนึ่งของท่านไม่ทราบว่าน้ำมันอะไรแต่ถึงจะทราบก็จะขออนุญาตยังไม่บอกคุณผู้ชมตอนนี้คือท่านแช่วัตถุมงคลของท่านเนี่ยจน ขึ้นสนิมอะว่ากันอย่างนั้นครับขึ้นสนิม ถ้าเป็นอย่างช้างผสมโขงเนี่ยก็จะสนิมเขียวเลยมันทำปฏิกิริยากับน้ำมันของท่านนะก็มีมาลุมมีช้างโขงมีพระขุนแผนมีตุ๊กกงตุ๊กแกมีหนูแมวหนูแมวนี่ก็เยอะท่านแช่ไว้แบบเป็นบาทๆเลยแช่น้ำมันวิเศษของท่านก็จะขึ้นสนิมเขียวเนี่ยแหละโอ้โห คือไม่สวย ผมก็เอ๊ะหลวงพ่อให้มาหลวงพ่อบอกเอาไว้ทั้งบาทนั่นแหละผมบอกโอ้ย ไม่เอาบาทไม่เอาบาทพระเข้าบ้านผมก็เลยเอา จัดแจงก็เอาหาถุงหาถุงมาใส่แต่ก็คือนึกอยู่ในใจว่าเอ๊ะของไม่สวยหลวงพ่อให้เรามาทำไมนึกอยู่นะเพราะธรรมดาเนี่ย อของหลวงพ่อเนี่ยผมหยิบจับได้อะว่าง่ายๆผมเลือกผมคัดของสวยๆมาได้ว่าเอ๊ะ ท่านเรียกเรามาแล้วท่านก็ให้ของไม่สวยเราก็นึกอยู่ในใจนะตอนนั้นก็ภาษาผู้น้อยแล้วครับ เป็นคนเป็นเด็กๆอ่ะก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะไม่ได้ลึกซึ้งก็ท่านให้ของไม่สวยเรามาแล้วก็เก็บคือถุงเนี้ยอยู่กับผมมาเปลี่ยนถุงมาสองครั้งสามครั้งแล้วเปลี่ยนถุงพลาสติกนะ ก็เก่าก็ก็แบบว่าขายคือถ้าจะให้เช่าเนี่ยให้เช่ายากเพราะไม่สวยธรรมดาช้างผสมโขลงของหลวงพ่อเงินเนี่ยมันจะออกเป็นทองเป็นออกทองสวยแหละ แต่ของผมไม่สวยก็อยู่กับผมเนี่ยอยู่กับกงมาตั้งตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่แล้วครับจนทุกวันนี้ก็ยังอยู่เลยผมก็ไปรื้อของก็เห็นอ้าวยังอยู่นี่นะก็เลยเอามาถ่ายมาถ่ายให้ท่านได้ดูกันว่าเนี่ยไม่สวยเลยแต่ว่าก็น่าจะมีความเข้มขลังเพราะว่าท่านเรียกให้ไปเอาโดยเฉพาะเจาะจงแล้วก็เป็นบาทซึ่งท่านแช่น้ำมันวิเศษของท่านน้ำมันนี้ก็น่าจะมีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ทวีขึ้นไปอีกอ่าน้ำมันนี่สำคัญมาก แล้วก็ของที่แช่เนี่ยก็จะออกกระแสไม่สวยออกเขียวๆเป็นสนิมว่ากันอย่างนั้นครับก็ยังอยู่กับผมอยู่นะถ่ายให้คุณผู้ชมชมกันแต่ว่ากันที่จริงช้างผสมโขงของหลวงพ่อเงินวัดถ้ำน้ำเนี่ยหวังพึ่งอิทธิคุณทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ได้อย่างชนิดที่เรียกได้ว่า ไม่พลาดเป้าหมายและก็หวังพึ่งอิทธิคุณทางด้านเมตตามหานิยมชนิดที่เรียกได้ว่าไม่พลาดเป้าหมายอีกเช่นกันแม้แต่ตัวผมเองนะนี่เล่าให้ฟังเลยก็จะมีช้างผสมโขงของหลวงพ่อเงินเนี่ย ทำเป็นเลี่ยมเป็น ใส่พวงกุญแจรถเอาไว้นะมีอย่างนั้นเลยช้างประสมโขลงหลวงพ่อเงินแล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นว่านั่นน่ะท่านสร้างช้างประสมโขลงเนี่ยถูกต้องตามตำราเป๊ะเลยทำไมผมถึงบอกว่าถูกต้องตามตำราเป๊ะท่านดูสิครับช้างตัวผู้ที่มันขี่ตัวเมียเนี่ยหางมันชี้ขึ้นดูสิครับนี่กลเม็ดอยู่ตรงนี้ตัวผู้นี่หางชี้ขึ้นเลย แล้วงวงตัวผู้กับงวงตัวเมียเนี่ยกอดรัดกระวัดเกี่ยวกันได้จังหวะสวยงามแสดงออกถึงท่าทีแสดงออกถึง คุณวิเศษบางสิ่งบางอย่างท่านลองดูเถอะดูให้ลึกดูให้ซึ้งแล้วก็จะเห็นเห็นเหมือนผมว่าเออนี่แหละลึกซึ้งพึงจำพึงหมายพึงรู้แหละว่าหลวงพ่อเงินท่านทำของดีของวิเศษให้เราเอาไว้ใช้นี่ท่านดูลักษณะรูปร่างก็จะเห็นเห็นถึงคุณวิเศษเห็นถึงพลังวิเศษดูก็จะเห็นถึงแบบมีอารมณ์ร่วมอ่ะมีอารมณ์รู้สึกว่าอ๋อของต้องไปทางนั้นต้องไปทางเมตตามหาเสน่ห์อย่างที่สุดเลยทีเดียวอ้าวว่ากันให้ท่านรับรู้รับทราบกัน เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็คลิปนี้คงจะหมดเวลาเพียงเท่านี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับก่อนจะจากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมจนจบพบกันใหม่คลิปหน้าดูว่าผมจะมีวัตถุมงคลดีๆอะไรมานำเสนอท่านอีกสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ